ไปดูทรงเซ็งเนาะ ออกทริปครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เปิดกระทั่งตัดเกียร์สามมึงอย่านี่ เกียร์สี่กระทั่งสี่นี่ รถมันได้มันบ่ได้จังหวะ เออรถไล่ดีนะแต่ว่าให้แล่นจับจีดีมันสิได้เท่าไหร่ฮะ แต่ว่ามันต้องไปผูก เท่าไหร่แล้ว